ทำงาน ทำงาน ทำเงิน ทำชีวิตให้ชีวิต สวัสดีค่ะ ไม่ว่าจะปีใหม่ปีเก่าพศไหน เราก็ต้องทำงานนะคะ เพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่ค่อยก็ยืนให้กำลังใจ อยู่หน้าบ้านแบบนี้ โบกไม้โบกมือให้กำลังใจแม่สมศรี ก่อนที่เราจะออกตัว ไปทำงานเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ชีวิตเป็นของเราใช้ซะ ถ้าเราไม่ทำบอกเลยว่า ไม่ได้ค่ะ ไม่ทำไม่ได้ ไม่ว่าพศไหน เราก็ต้องทำเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ มาในรูปแบบฝนก็ตก ไปค่ะเพื่อนๆ ไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ นั่งรถไปด้วยกันค่ะ เสียงแหบเสียงแห้ง ถามว่าพร้อมไหมในการทำงาน ก็ต้องพร้อมอยู่แล้วค่ะ เอาตัวไปทำงานก็ต้องเอาใจไปด้วยนะคะ เอาทั้งตัวทั้งใจไปทำงาน เพราะว่าถ้าไปแต่ตัวใจไม่ไปบอกเลยว่าเราจะทำงานโดยที่เราไม่มีความสุข คือเราไปเราเห็นรอยยิ้มของเด็กๆอยู่ที่ทำงานนะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่มีความสุขมาก คือแม่สมศรีก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาทำงานเกี่ยวกับเด็กเนาะ และทำงานเกี่ยวกับอาหาร สายอาหารที่ตัวเองเรียนมา ขอเกริ่นนิดนึง แม่สมศรีจบมา ปวช ปวส สายคหกรรม เรียนคหกรรม ทำอาหาร พอตอนที่เราจบมาเราก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะ ว่าเราจะมาทำงานเกี่ยวกับอาหาร แต่พอเรามาอยู่ที่นี่ นี่แหละ งานนี้แหละ ก็คือมันใช่เลยอะค่ะ มันใช่สำหรับที่เราจบมาสายตรงมาเลย เราก็ต้องคำนวณว่าวันนี้เด็กกี่คน ทำเท่านี้ อาหารเท่านี้จะพอสำหรับเด็ก 30-40 คนไหม ของหวานเท่านี้จะพอหรือเปล่า และก็จะต้องดูว่าในแต่ละวันเด็กคนไหนที่แพ้นมเขามา คนไหนที่แพ้ไข่เขามา เราก็ต้องแยกทำให้เขาต่างหาก เราไม่ใช่ว่าสักแต่ทำทำนะคะ คือแบบว่าความละเอียดเรียบร้อยเราก็มี แล้วก็ต้องมาเขียนบันทึกว่าวันนี้ทำอะไร ใช้ความร้อนไปเท่าไหร่ <laughs> อะไรหมด เราก็ต้องเช็ค มีหล ค่ะ คือเราก็ต้องรอบคอบ เพราะเรารับหน้าที่ในครัวของเราคนเดียว อะไรขาด อะไรหมดอายุ เราก็ต้องเช็คออก เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่กรมสาธารณสุขเขามาตรวจประจำ เขามาตรวจตลอดอยู่แล้ว ครัวไม่สะอาด หรือว่าของที่หมดอายุ เราก็ต้องเคลียร์ของออกตลอด เราจะเก็บไว้ไม่ได้นะคะ ของหมดอายุเรานี่ คือบอกเลยว่าใช้ไม่ได้แน่นอน ไม่ว่าเขียง ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิว พื้นที่ที่เราทำอาหาร อะไรก็ต้องสะอาดหมดทุกอย่าง คือสะอาด 100% จริงๆค่ะ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับเด็ก ทำงานเกี่ยวกับเด็กอ่อน เราจะทำแบบลวกๆไม่ได้ คือทุกอย่างต้องปลอดภัย เพราะว่าในเมื่อเด็กทานเข้าไปแล้ว ถ้าเขาท้องเสีย ท้องร่วง เกิดอาการอะไรอะไรภาวะอะไรตามมา เราจะถูกโทษหนัก ทำไมของทุกอย่างถึงต้องสะอาดและปลอดภัย นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาฝนตกมากเลย จะถึงที่ทำงานแล้ววันนี้รถไม่ติด คือถึงที่ทำงานเร็วมาก ไปด้วยกันลุ้นด้วยกันนี่แหละชีวิตของแม่สมศรีชีวิตในต่างแดน แดดก็ไม่ค่อยมีให้เห็น และก็ฝนก็ตกแบบนี้ ปีหนึ่งหน้าร้อนเห็นแสงแดดอยู่ประมาณไม่ถึง 3-4 เดือน หลังจากนั้นฝนแล้วก็ฝน แล้วก็ฝนอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืน ใครที่ไม่เป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าใครที่ไม่เป็นโรคซึมเศร้า คนนั้นถือว่าสุดยอดมาก คือว่าเราต้องอยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น เขาพาทำอะไร เขาพากินอะไร พาทำอะไร เราก็ทำเนาะ เพื่อนๆค่ะ นี่แม่สมศรีจอดรถไม่ได้นะคะ เราไปจอดที่ใหม่ หาที่จอดวนไปก่อน นี่มาจอดตรงนี้เพราะว่าหน้าที่เราจอดไม่ได้ เพราะว่ารถเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตเอาเข้าไปใกล้ๆ เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถหลายวัน มันก็จะเป็นแบบติดๆขัดๆนิดนึง ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ ที่มีให้แม่สมศรีเสมอมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาและปีต่อๆไปก็ยังอยู่ด้วยกันเนาะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนแม่สมศรีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วแม่สมศรีจอดรถข้างทาง เราก็ต้องจอดแบบว่ามิดเข้ามาหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวรถผ่านไปผ่านมาเขาจะมาถูกรถเราเนาะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนก็คือชีวิตต้องสู้นะคะไปค่ะ